สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang แล้วนะคะ วันนี้นะคะไอวี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูง่ายๆนะคะสำหรับการอยู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นอะไรไม่ได้เลยนะคะ ต้องเป็นเมนูนี้ค่ะ เมนูของไอวี่วันนี้นะคะ ก็คือพาสต้านะคะ white cream sauce คาโบนาร่าค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกับไอวี่กันนะคะ ไปเลยค่ะไปเลย วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นเส้นพาสต้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเส้นมักกะโรนีด้วยนะคะในนี้นะคะแล้วจะมีหมู3ชั้นสไลด์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราใช้แทนเบคอนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปทอดนะคะ ส่วนครีมนะคะพาสต้าซอสครีมจะใช้เป็นของพีโก้นะคะ ตัวนี้จะ เราแค่อุ่นนะคะคาโบนาร่าผสมเห็ดนะคะ ก็น้ำใส่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวต้มเส้นให้สุกนะคะ หมั่นคนนะคะ ในนี้ก็จะใส่เกลือไปด้วยนะคะ ประมาณ1ช้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ย่างหมูเข้า ย่างให้หอมเลยก็หมูมาคั่วในกระทะนะคะ รีดน้ำมันออกนะคะ เนี่ย ให้สุกเลย ส่วนในหม้อนี้เราก็หมั่นคนนะคะ อย่าให้เส้นมันติดกันนะคะ เส้นพาสต้าของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมันมะกอกนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เตรียมพร้อมที่จะราดซอสคาโบนาร่าค่ะ ส่วนหมูนะคะ เราก็ทอดให้เหลืองประมาณนี้นะคะ โดยประมาณเลยจ้ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเทพีโก้นะคะ ใส่หม้อนะคะ เพื่ออุ่นนะคะ อุ่นไฟอ่อนๆนะคะ จนเดือดนะคะ ข้นมากเลยนะคะเนี่ย เราสามารถเติมนมได้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันข้นเกินไปนะคะ สามารถเติมนมได้เลยนะคะ ก็ใส่หมูนะคะ ที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่รวมลงไปเลยจ้ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ พอครีมนี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ดับไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นพาสต้านะคะ ที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เราก็ เอามาจัดใส่จานไว้เลยนะคะ แล้วเราก็ราดด้วย ครีม white sauce ครีมคาโบนาร่านะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ราดไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าครีมเขาจะข้นมากเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ ง่ายมากเลยจ้า